องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายควายยามแลงพี่น้องเนาะตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรยามแลงๆมืดๆแล้วพี่น้องเนาะมืดแล้วพี่น้องเนาะผมมาสายจักน้อยพี่น้องต้องขอโทษขออภัยแต่บรรยากาศยังคึกคักอยู่พี่น้องการซื้อการขายยังมีต่อเนื่องอ้าวผู้ใหญ่บ้านได้ขายแล้วบ่ โอ้ขายแล้วมาแล้วที่กสันโอเคบ่เหลือเลย โอ้ โอ้ได้ขายแล้วมาคำมื้อนี้ <laughs> ติดภารกิจมาคำว่าแต่ได้เข้าสนาม ว่าแต่ได้มามืดเลยอ่ะผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะแชร์กันไปเยอะๆในช่วงพี่น้องผมสิได้พาพี่พาน้องออกสำรวจราคาให้พี่น้องรับชมกันในบรรยากาศมืดๆจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะมืดจังได้กับเสียอาสาพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมนะพี่น้องอ่ะ เข้ามาแล้วแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อแชร์กันเยอะๆทักทายกันมาอยู่ทางจังหวัดใดพี่น้องเนาะฝ่าฝนเป็นจังใด คันแม่จีไปแล้วพี่น้องเนาะไปแล้วบ่หรือยังอีกลูกหนึงกำลังสิเข้ามาแม่นบ่พี่น้องเนาะอ่าทักทายกันมาเด้อพี่น้องเนาะเอ้า เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs> ควายล้วนเพิ่นสิขายเท่าไหร่นี่อ้วนๆนี่ เพิ่นกำลังคุ้มกันอยู่ กำลังคุ้มต่อคุ้มเก่งอะไรเวียดนี่ <laughs> อ่านี่กำลังคุ้มต่อควายงามควายใหญ่เพิ่น อ่ะเวียดเสียเท่าไหร่มาเบิ่งพี่น้องเนาะ อ้าวฉีดแล้ว <laughs> เท่าเฮาอยากได้เท่าไหร่ก็ครับ สามเก้าเฮาเพิ่นอยากได้สามเก้า
ซื้อมาสี่สาม
โอ้ ซื้อมาสี่สามเพิ่นอยากได้สามเก้าขาดทุนก็เอาเพิ่นว่า โอ้ยโอ้ยพี่น้องพูดอ่ะ สูงอยู่ประมาณเกือบร้อยสี่สิบควายแม่สาวงามงามพี่น้องเนาะงามอยู่พี่น้องเนาะเบิ่งท้ายเพิ่นก่อนเบิ่งพัวหางเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะแม่สาวดิพี่น้องแม่สาวงามพูดอ่ะอู้งามอีหลีพี่น้องเนาะงามจริงสวยจริงพี่น้องเนาะอยากมืดจักน้อยพี่น้องขอโทษขอไปอยากมืดจักน้อยพี่น้องเนาะสามสิบเก้าเด้เพิ่นอยากได้พี่น้องเนาะแต่ว่าเวียดเวียดให้บ่ทันถึงอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นขายบ่ได้เพิ่นว่า เวียดให้บ่พอเวียดให้เท่าใดเนาะมาเบิ่ง
ไป
<laughs> เพิ่นให้เท่าไหร่ เวียดเวียดให้เท่าไหร่ โอ้สามเจ็ดเพิ่น ได้สามเก้าเวียดให้สามเจ็ดยังบ่ทันได้กัน
บ่ได้ไปขั้นก็บ่ขาย
<laughs> บ่ได้เก่าบ่ขายบ่ได้เก่าบ่ขายเพิ่นว่า <laughs> ควายใหญ่ควายงามเพิ่นพี่น้อง
สุดๆจริงจริงบ่หลวงก็บ่จริงจริงบ่ คือเก่าคือเก่า
สามเก้า
เลย
<laughs> ได้ได้เพิ่นว่าได้
ไป
อ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่ให้ดูด้วย
สามเจ็ดห้าร้อย
อ๋อสามเจ็ดห้าร้อยสามเจ็ดห้าร้อย <laughs> สามเก้าก็บ่ได้อยู่เพิ่นว่า
ไปบ่พอ
<laughs>
โอ้ยยังไม่
มานี่มาทักทาย เสียเบิร์ดสวัสดีครับ
ครับผม
มาย่ามมืดมืดมืดก็ยังรออยู่ได้เสียเบิร์ด
ไก่ไก่สิบ้าอะไรเจ๊
<laughs> มืดก็ยังรอ
ไก่สิบ้าเหรอ
เหลือจักตัว
เหลือสองครับ
โอ้เหลือสองป้าดเกือบพอท่านหอยเสียเบิร์ดเพิ่น
โอ้ยมองขึ้นเลยล่ะ
<laughs> เหลือแม่สาวบ่นี่โอ้ยบ่แม่สาว เปิดจักบาทแม่สาว
เปิดสองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองพันแม่สาวงามของเสียเบิร์ดเพิ่นพี่น้องเนาะพูดอะงามเด้อพี่น้องบ่ธรรมดาน้อยอยู่แตะว่าใหญ่เลยพี่น้องเป็นควายใหญ่สามสิบห้าร้อยสามสิบห้าบวกลบใหญ่ของเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองอยู่ เพิ่นกำลังต่อรองอยู่พี่น้องเนาะอ่าเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรอง <laughs> เพิ่นกำลังต่อรอง
ชื่ออะไรสองหมื่นห้าร้อย
<laughs>
ให้ได้ชื่อได้เลยนี่ให้เลยได้
เออ บ่
ให้เลยได้
<laughs>
จะให้ได้ชื่อแล้วคนจะรอดิโอ้สำลีเนาะ
เพิ่นให้เท่าไหร่แล้วก็
ฮะ
ให้เท่าไหร่แล้วก็
เราแก้ก็ให้รอดสองไงวะ
โอ้ให้รอดสอง <laughs>
บ่คือบ่คือตัวแม่นี่
ใส่ตัวหนึ่งตัวนั้นบ่ถัดไปบ่
ตัวนี้ขายแล้วลูกหน่อยหรือลูกหน่อยหรือน้องมัน
โอ้ โอ้ โอ้นั่น โอ้นั่นเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องตัวนั้นเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะนี่ขายไปแล้วตัวนี้ยี่สิบ สองตัวน้อยเท่าไหร่ก่อน
เอาหาปัญหาเด้อ
ห้าพันหาตัวน้อยห้าพันหาเหลือเท่านี้แหละพี่น้องเสียเบิร์ดเพิ่นมากเกือบบ่ทันเพิ่นอ่ะ ห้าสิบห้าตัวน้อยพี่น้องเนาะนะตัวน้อยห้าพันห้า
ได้เลี้ยงครับ
เป็นตาเลี้ยงเนาะตาเลี้ยงแม่เพิ่นเอาไปแล้วพี่น้องเนาะอ่ะงามๆมาขออนุญาตเบอร์โทรเสียเบิร์ดไป
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
เจ็ดแปดสามเจ็ด
เจ็ดแปดสามเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใด
มันจะเมียนเลยละไกลละ
ใกล้สิแล้วแล้วเพื่อนใกล้สิได้แล้วพี่น้องฟ้าวฟ้าวเด้อผู้ใดสนใจไลฟ์สดได้นี่บรรยากาศไลฟ์สดฟ้าวโทรมาหาเสียเบิร์ดได้
เปล่าเลยเนี่ย
อ่ะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม
ยกซี่เลยนะยกซี่เลย
<laughs> ยกซีแล้วใกล้แล้วเพื่อนว่า
ใกล้ละ
โอเค
ว่าได้กี่หรอกว่ายกสี่ยกขาคือ
โอเค
ตันเดียมหรอก
โอ้ยพี่น้องมืดอะพี่น้องเนาะผมจะเสียจังไดมืดเด้อพี่น้องบ่ธรรมดามืดอันนี้ต่อบ่ทันหนีพี่น้องเนาะ ต่อบ่ทันหนีมาแล้วบ่ครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วอาจารย์ขายแล้วอาจารย์เพิ่นว่า อันนี้ควายใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะ ควายแม่ใหญ่ จักบาทลูกนี่เปิดไว้ สามหมื่นสี่เป็นแม่แยกลูกมาเนาะ แม่บักใหญ่พี่น้องเป็นแม่แยกลูกมาสามสิบสี่เป็นดีเป็นราคาเนื้อแหละพี่น้องแต่ว่าเป็นควายเลี้ยงก็ได้พี่น้องบักใหญ่เลยตัวบักใหญ่พี่น้องเนาะสามหมื่นสี่พันใหญ่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบ อ่าโครงสร้างดีอ่างดีเพิ่นพี่น้องอ่าอ่างดีสามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้มาจากไสลูก อาจสามารถ หรือไสก่อนอำนาจโอ้อำนาจอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สามสามตัวแล้วเก้า
สามสาม
แล้วเก้าครับ
เก้าเก้าโอเคเอางัวเป็นตะยานงัวเป็นตะยานไปไปไปเอามันมาได้ลูกเด้อขอบคุณหลายๆเป็นแม่แยกลูกมาสามสิบสี่เพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้มาเบิ่งเผือกใหญ่พี่น้องป้าดเผือกบักใหญ่พี่น้องเนาะ เป็นควายเนื้อบักใหญ่สายเผือกเด้อพี่น้องนี่ เห็นเป็นสีดำบ่พี่น้องแต่ว่าคือเผือกเด้อพี่น้องเผือกใหญ่เด้อเพิ่นกำลังต่อรอง เพิ่นกำลังต่อรองเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์สายเผือกได้เด้อพี่น้องใหญ่มากเผือกตัวนี้พี่น้องเนาะ ปลาคอข้อ ไปเฉียงตันขนาดบักนาวตัดนี่โตจริงพี่น้องเนาะทายบักนาวจัดตัดโตจริงอยู่ตรงนี้พี่น้องสายเผือกบักง่ายเลยพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นจูงไปเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสินำเด้อพี่น้องเนาะอาสินำอ่าถามเพิ่นให้พี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นสิเปิดไว้จังใด เพิ่นต่อรองกันเพิ่นจูงนี้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งงัวพอจอยเฮาควายพอจอย เหลือสองตัวบ่ลูก
สามสาม
โอ้สามอันนั้นสองตัว อ่าตัวนี้จักบาทนี่
อันนี้มัน สองหมื่นสอง
สองสองแม่แยกลูกมาสองหมื่นสองพันได้พี่น้องตัวนี้ แม่แม่ลูกเท่าไหร่ก่อน สองหมื่นเก้าแม่ลูกเด้อพี่น้องลูกงามพร้อมเด้อพี่น้องบ่ธรรมดาของพอจอยนี่ลูกงามงามพี่น้องเนาะสองหมื่นเก้าพันของพอจอยเด้อพี่น้องแม่บ้านๆแต่ลูกลูกสาว ลูกสาวเด้เนาะ ลูกสาวงามพี่น้องลูกสาวสวยอ่ะของพอจอยเพิ่นพี่น้องงามงามนะลูกสาวสวยสองหมื่นเก้าพันสองตัวแม่ลูกลูกแม่ลูกงามนี่ลูกเพิ่นพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดได้เลย ลูกสวยๆพี่น้องเนาะสองหมื่นเก้าอันนั้นสองสองแม่แยกลูกมา <laughs> เวียด สู้ได้ได้สู้ให้ได้ได้ <laughs> เวียดนี่ต่อเจงเด้ อ่ะเอาเบอร์โทรพอจอยหรือเบอร์โทรนี่ก็ได้เอาเบอร์เบอร์โทรพอจอยเนาะมึงหันคอน้ำเพิ่นละเพิ่นได้ขายแล้วยังบุ้งว่าเพิ่นอยู่หัน ยังอยู่คือกันเนาะเอามันมาเด้อขอบคุณหลายๆงัวพอจอยควายพอจอยพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์พอจอยได้เลยต่อรองอันนี้เป็นตะเลี่ยงสองเก้าแม่ลูกลูกแม่งามๆตัวนั้นแม่แยกลูกมาสองสองสองเก้าขอบคุณหลายๆมันครับผมให้ได้ขายทุกตัวเด้อ อ่ะต่อพี่น้องเนาะมืดแล้วเด้พี่น้องเนาะผมเข้ามาในบรรยากาศมืดๆมึงหันผมว่าสิ สัญญาว่าสิผ้าน้ำควายเผือกผมสิผ้าไปมืดไปได้กับสิผ้าไปเนาะพี่น้องเนาะ มืดอีหลีพี่น้องพูดเห็นอยู่ไกลเพิ่นสายเผือกพี่น้องพูดอ่ะพอบักบักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ก็ใหญ่พี่น้องเนาะ โอเคโอ้สมาตีแห้งแท้ <laughs> พอพัน ค่าตีแห้งเท่าไหร่มึงหันนี่ <laughs> ตีบักแห้งหนึ่งโอ้สูงเว้ย สูงร้อยเจ็ดสิบได้พี่น้องเนาะสูงร้อยเจ็ดสิบได้อนาคตพ่อพันธุ์เลยพี่น้องเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์โตบักใหญ่พี่น้องเนาะเขาอยากได้เท่าไหร่
หกหมื่นกว่าครับ
หกสิบเท่าไหร่
หกเจ็ดครับ
หกเจ็ดเนาะ ตีสองเทือล่ะเทือละห้าร้อย <laughs> หกเจ็ดเพิ่นอยากได้พี่น้องหกเจ็ด หกสี่ เพิ่นหกเจ็ด อุ้ยพี่น้องเนาะ พูดอ่ะโตบักใหญ่จะได้หกสี่พี่น้องเนาะ เพิ่นให้หกสี่แล้วแต่ว่าเพิ่นห้องหกเจ็ด อุ้ย หกสี่ ใหญ่เลยพี่น้องเนาะใหญ่ครับพี่น้องเนาะใหญ่แห้ง โตบักใหญ่ อ่ะ <laughs> หกสิบเจ็ดเพิ่นจังไดสายใดหูสายเพิ่นบอกฮึ โมโหเนาะแต่ว่าใหญ่เนาะเปิดดีค่ะเขาเพิ่นพี่น้องเนาะต้นโตดีโตบักใหญ่พี่น้องเนาะแข้งขาสุดยอดเลยพี่น้องเนาะราคาซื้อหกสิบเจ็ดเพิ่นอยากได้เวียดหัวตะไห้หกสิบสี่เกือบได้กันแล้วพี่น้องเนาะยังอีกนิดเดียวพี่น้องเนาะอ่ะอันนี้เป็นพอขอกพอขายพอพันสูงร้อยหกสิบได้เนาะร้อยหกสิบได้เลยพี่น้องยาวพอพี่น้องเนาะท่ายดีพร้อมด้วยพี่น้องหางงามควายหางงามพี่น้องพูดหางพัวหางพี่น้องพ่วงหางงามงามพี่น้องเนาะใหญ่ยาวงามพ่อพันอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรไปเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
สี่เจ็ดเก้าศูนย์
สี่เจ็ดเก้าศูนย์นิสัยดีเชียงเชียงเป็นพอขอกพอขายพอพันใดเลยมาอีกแล้วพี่น้องบ่ยอมเลย <laughs> หนีบ่ออกก็เอิ้นหนีบ่ออกเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม หกสิบเจ็ดได้พี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันแต่ก่อนบ่ได้เด้เนาะ มีแต่หลายแสนขึ้นแล้วพี่น้องตัวนี้เนาะมันใหญ่ใหญ่แห้งเนาะขนาดมืดๆยังเห็นชัดเลยพี่น้องผู้นั้นมันใหญ่หลาย มันหมานครับผมอ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะแชร์กันให้หลายๆเด้อพี่น้องเนาะมืดกับสีผ้าไทยมืดกับสีผ้า หาเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้รับชมกันบรรยากาศมืดๆยังต่อรองยังซื้อขายกันอยู่พี่น้องพูดอ่ะ ซื้อขายกันไต่ไฟแล้วพี่น้องเนาะเวียดเริ่มไต่ไฟขายแล้วพี่น้องเนาะ เวียดเริ่มซื้อไต่ไฟซื้อแล้วอ่ะอ่ะเวียดว่าจังไดไต่ไฟซื้อชัดบ่ ผมกำลังไต่ไฟซื้อพี่น้องเนาะเบิ้งบรรยากาศ สดๆนะพี่น้องเด้อสดๆที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรสายเผือกเพิ่นหนีผมไปปุ่นพี่น้อง <laughs> อ่ะบ่นำดอกเนาะเพิ่นคือสิบ่สะดวกคันคันนำไปเพิ่นก็สิหนีไปอีกเนาะพี่โอ้สายแคระผู้ใดเนาะนี่
เป็นหูอยู่จะมาคำปัน
สายแคระก็ห้วย มาหาพ่อแตะ
นี่ควายนี่ละขายน่ะ
มาสวัสดีครับตัวใดขาย
นี่ขายเดียว
โอ้ยเท่าใดนั่นสายเผือกโอ้สายแตะแคระเพิ่น
ขายเก่าหารถ
เก้าสิบห้าโอ้เก้าพันห้าร้อยสายแคระเพิ่นพี่น้องเนี่ยเนาะ
ครับ สีละเบอร์สอง
โอ้เบอร์สองอันนี้เหลือเท่าใดบ้านี่
อัน
หมื่น
อยู่หมื่นสามพัน
หมื่นสามพันห้าร้อยแม่สาว
ไก่สิกลับนี่ละแมน
แม่สาวที่พี่น้องหมื่นสามพันห้าร้อย
พ่อใหญ่มาถือพ่อใหญ่แต่น่ะ
พ่อพ่อใหญ่แตะควายหน่อยควายถือเห็นแล้วเว้ยเนาะ
แค่หูอยู่บ่ โอ้ปวดไฟปวดหัว
รอจังไดก็รอจังสั่นคือเก่าอยู่ <laughs> โอเคโอเคพอแตะสิบสาม
แม่น ขับห้าร้อย
ห้าร้อยน้ำเด้อ
แค่ต่อ
เออแค่ต่อ
เออ
อ่าเพื่อต่อจักน้อยสิบสามห้าร้อยเป็นแม่สาวหน่อยเอาไปเลี้ยงโอ้ยสวยของเพิ่นเด้อพี่น้อง
งาม สายงามสาย สวยงามจะได้กันละสิกลับแล้วล่ะ
สวยของเพิ่นดีๆเนาะโอเคไก่สิครับแล้ว
ศูนย์แปดหก
อ้าว
สองห้าเจ็ด แปดสี่หนึ่งสามพอจะแต่ค่อยน้อยค่อยงามพอถือ
โอเค
ครับผมเอ้ย
บ้านสะพือน้ำตะการน้ำอุบลด้วยโอเคขอบคุณหลายๆครับผม
บ้านที่คือประกาศอุบลด้วย เอ้ยใกล้ๆกันเตือ
โอเคครับผมโอเค
จำอะไรบ่
โอ้ยเป็นยังไงฟ้าฝนมึงหันนี่
ช่วยไป
โอ้สวยเนาะ
เออหุงอยู่
โอ้หงแน่อยู่
ว่าได้เพียงบ่ดีบก
โอ้พอดีบอก
เจ็บมันมาตับ
เกี่ยวแล้วบ่เข้าบ้านนี่โอ้ยังอยู่เนาะ
บ่ มันน้ำ
น้ำมีเนาะ
ไฟกระยานฝนดีดา
โอเค
บ้านอื่นนี่จะสิจัดการมันอื่นนี่แหละบอกเขาแหละไปลงกระสอบเตรียมไว้แล้ว
โอ้เนาะ โอเคเอ้า
ที่เขาตากไปเลย
โอโอเคตากเนาะโอเค
ตากนั้นเบินวัดแล้ว
โอ้
เดินใหญ่คุณมือสมัยพัฒนาเนาะอาจารย์
โอเคขอบคุณหลายๆครับผม
เข้าไปเรื่อยๆครับครับ
โอเคเอาอย่างต่อพี่น้องยังมืดอยู่พี่น้องเนาะอู้อ้าวไปไปไป อันแม่กับลูกไปตะหลงกันครับมันมืดพี่น้องใส่ละลูกมันเด้ โอ้ตัวผู้ตัวนี้ ของหอยองค์บ่นั่น โอ้บ่เพิ่นกำลังต่ออยู่อ่ะงานต่อพี่น้องเนาะเรื่องบรรยากาศการซื้อการขายช่วงมืดๆ มันเอาบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ย่างอยู่บ่ได้บ่ <laughs> โอ้แข็งหลายบ่โอ้เฮาก็ไปต่อยาก อืมต่อยากเนาะคันราคาแข็งหลายอยู่ตลาดแข็งหลาย <laughs> มันสิบ่ได้ใส่ปนโอเคห้อยซ่าได้อยู่บ่
ยังครับยัง
ย่างคือกันโอ้นี่บ่เพิ่นกำลังเบิ่งนี่บ่โอ้เพิ่นกำลังต่อ <laughs> ห้อยลาดนี่ว่าจังไดบ่บ่มีปัญหา โอเค ได้มาอยู่บ่ล่ะ ขายแล้วได้ปนหรือได้แจงหรือได้ต้มได้ลาบ โอ้ได้ปนหน่อยๆอาจารย์เพิ่นว่าได้ปนหน่อยๆเพิ่นว่าเออ <laughs> อันนี้ควายบรรยากาศผมเบิ่งบรรยากาศไปนำนี่เนาะพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศสดๆได้นี่ ใส่ก่อ เอ้า คือฝนสิตกบ่บ่นะบ่ตกดอกไปแล้ว มันบ่ทันหนาวมา อ่ะมาจากตัวล่ะ โอ้ตาเด็กตัวนึงห้อยปูมาอยู่บ่ ย่างเนาะ เอาบ่ต่อกันย่างอยู่ อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศผมสิไปหอดใส่นอคือมืดพี่น้องเนาะ มืดแท้ผู้หาหน้าเพิ่นก็ใช้ไฟให้อยู่แต่ว่าก็บ่ชัดปานใดล่ะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วอย่าแชร์เด้อพี่น้องเนาะทักทายกันมาห้วยมืดบ่พี่น้องทักทายกันมาเนี่ย ตาเลี่ยนอสามนอผู้ใดเนาะพี่น้องทักทายมาขอบคุณหลายๆครับผม อ่าผู้ใดอีกล่ะนี่นพฤทธิ์นพฤทธิ์พี่น้องเนาะ นพฤทธิ์ขอบคุณหลายๆครับผมมันมืดพี่น้องเนาะมืดบ่ทักทายกันมาเบิ่งพี่น้องเนาะ อ่ามองแจ้งก็มีอยู่พี่น้องเนาะมองแจ้งก็มีมองมืดก็มีพี่น้องเนาะแต่ว่ามาถ่ายบรรยากาศสดๆให้พี่น้องได้รับชมกัน อ่ะนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรช่วงมืดๆนะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่เพิ่นกำลังเวียดกำลังมาเบิงเอามาใส่หม่องแจ้งๆเพิ่นว่าแม่ลูกเด้อพี่น้องตัวนี้แม่ลูก มาเบิงเพิ่นอยากสิให้กันเท่าใด อ่ะ ตัวใดลูกเพิ่นนี่ป่ะครับ โอ้นี่ตัวนี้ลูกเพิ่นพี่น้องนี่ตัวนี้แม่เพิ่นลูกเพิ่นเวียดให้เท่าไหร่ โอ้วันนั้นต่ออยู่เวียดวันต่อไปแล้วไปแล้วโอ้ยแหงมืดเนาะ ตายละไปแล้วไปแล้วโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้ากันมันเดี๋ยวพ่อใหญ่ไปเอาข้าวมาคล้อง
<laughs> ต้องคล้องไว้ ไปแล้วลูกเพิ่นไปแล้วไปบางไงแล้วพี่น้องมันไก่แห้งมืดเนาะพี่น้องพอยอดมันแล้วบ่มื้อนี้ โอ้มื้อนี้ไข่ว่าซั่นโอ้เอา โอเคครับผมมันมันครับผมโอเคอ่ะย่างมาทางพี่พี่น้องเนาะมาเบิ่งบรรยากาศผ้ายางเลาะได้พี่น้องเนาะอ่ะถ้า จะเปิดราคามันก็บ่ เป็นตาเนาะพี่น้องเพราะว่ามันมืดเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ควายเพิ่นมีแต่ควายงามก็บ่กล้าเปิดให้เพิ่นอันนี้ก็มีแต่งามพี่น้องเนาะมีแต่ตัวงามของเพิ่น เปิดไปจังไดตัวนี้ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยดิพี่น้องตัวนี้รอๆงามๆเพิ่นนี่พี่น้องตัวนี้ก็งามคือกันสูงขึ้นมาแน่ตัวนี้ร้อยสามสิบห้าบวกลบเปิดจังไดตัวนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อยตัวนี้ใหญ่พี่มาต้นโตดีขึ้นมา สองหมื่นสามพันห้าร้อยเอาสายไฟเบิ่งขอบคุณหลายๆครับผมอ้าวสองตัวเท่าไหร่ อ่ะ เท่าไหร่ว่า ไม่ <laughs> ยางหนีล่ะยางหนีแหละพี่น้อง สิบเท่าไหร่กันล่ะสิบแปดห้าร้อยสองสามห้าร้อยพี่น้องเนาะสองตัวเอาขออนุญาตเบอร์โทรกันไว้ก่อน ศูนย์เก้าสี่ สามแปดสี่ สี่สามสี่แปดฝ้าวโทรมาในบรรยากาศสดๆพี่น้องเนาะเดี๋ยวบัญชีขายก่อนได้พี่น้องเนาะราคาต่อยอดได้สบายพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมตัวนี้งามเลยพี่น้องตัวนี้สวยอ่ะสวยเลยพี่น้องตัวนี้ตัวแม่เด้งามสองสามห้าร้อยคือตัวแม่ตัวนั้นคือตัวผู้ สิบแปดห้าร้อยนั่นคือตัวผู้พี่น้องเนาะ มืดพี่น้องเนาะมืดมืดอืม ว่าสิทายควายงามเพิ่นกับมืดแห้งโอ้ยมีแต่งามควายเพิ่นพี่น้องเนาะ
แต่มืดดี
มันมืดผู้เบิดบ่นี่
กูเบิดครับ
ผู้เบิดงามตัวนั้นสายดังนี่พี่น้องสูงเลย
สูง
สูงเนาะสายแม่นสายสร้างบ่ตัวนั้น
เออแม่นแม่
เนาะสายสร้างอุดรตัวนี้สายใด
ตัวนี้ไอ้หยังคน
แข้งแข้งขาใหญ่พี่น้องเนาะแข้งขาใหญ่เป็นสายดังเพิ่นเป็นอนาคตพอพันธุ์ได้ทั้งสองตัวพี่น้องแต่ว่าตัวนั้นสูงร้อยสี่ได้เลยพี่น้องเนาะงามรอๆ
สองตัวนี้
เถอะ
รักสาม
โอ้ตัวนี้สองอย่าง
สองแปด
สองแปดตัวนั้นสาม สามเก้าบ่
มอตัวนั้นสามสาม
สามสามสองแปดสามสามน่าซื้อทั้งสองตัวโดยเฉพาะตัวนั้นพี่น้องเนาะตัวนั้นน่าซื้อมากพี่น้องเนาะอนาคตพ่อพันธุ์ได้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นมาจากดอนงัวเนาะดอนงัวตะการพืชผลบุราชธานีเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องแต่ว่างามหรือเพิ่นมีล่ะบ่มื้อนี้บ่มีคือกันว่าตัดโอเค
มอสนัดนะ
โอ้แต่ว่าแข้งขาใหญ่เนาะโอ้พ่อพันธุ์ได้ทั้งสองตัวเลยพี่น้องเนาะ รอพอได้พี่น้องบ่ธรรมดาคันแจงแต่ว่ามันเสียดายมันบ่แจงพี่น้องพูดนะแต่ว่ารออีหลีพี่น้องหน้าตารอมากสายช้างอุดรตัวนี้พี่น้องสูงร้อยสี่สิบเพราะว่าพ่อเพิ่นสูงร้อยเจ็ดสิบแปดพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผมอันนี้คือ ถ่ายทำให้เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องเนาะแต่ว่าเปิดราคากับบอถนัดละพี่น้องพอวันหมื่นเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะผมมาคำเอาเอาแก่โตมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะพรุ่งนี้เช้าแก่โตเนาะพี่น้องเนาะเขามารับชมในเด้อพี่น้องมืออื่นเช้าผมสิทายทำให้เบิ่งคักๆเนาะพี่น้องเนาะในบรรยากาศคลิปสดมืออื่นเช้าแต่ว่ามื้อนี้ในบรรยากาศไลฟ์สดเฮ้ยทักทายพ่อบุดีก่อนสวัสดีครับ เหลือสองตัวบ่ โอ้เหลือสองตัวบางไงของพ่อบุดี มืดปานใดเพิ่นก็มา ห้อยพ่อเขียวมานแล้วบ่ ระวังระวังนั่นมันบ่เห็นหุง <laughs> สี่หมื่น แปดพันห้าร้อยสองตัวดิพี่น้องสองตัวสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเป็นราคาเปิดไว้ให้ต่อรองของพ่อบุดี ใส่เบอร์โทรพอแตะใส่เบอร์โทรห้อยเวทได้พี่น้องเนาะสองคนเพิ่นได้ ของพ่อบุดีสี่หมื่นแปดพันโอ้สี่หมื่น เท่าไหร่ก็ฮือ
สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย
เออสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสองตัวดิพี่น้องเป็นยังไงวะ
ครับครับ
หมานบ่ห้อยปู
โอ้ยสามสี่ตัว
อุ้ยนี่เขาเอิ้นว่าได้ลาบ <laughs> ว่าได้เล่มว่าได้เล่มทีมงานจากดอนพึ่งค่ำเอามือนี่ไปพระราจิตไปธุระอยู่ก็มามันมืดมืดตึ๊บเลยมาก็ได้ประมาณนี้กำลังสิลาพี่ลาน้องแล้วมันมืดบ่ได้บ่เฮ็ดได้การอ่ะมันมาเด้อเสียปูเด้ออ่ะครับผมอ่ะนี่ผมบ่กล้าเปิดราคาให้พี่น้องรับชมกันแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมืดอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆต่อมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะมาต่อมารับชมพรุ่งนี้เช้าต่อยอด มาเบิ่งการเปิดราคาควายแต่ว่าเท่าที่ดูช่วงเย็นนี้ราคาหน้าต่อรองราคาหน้าเลี้ยงราคาหน้าซื้อพี่น้องเนาะราคาสูงอยู่แต่ว่าก็น่าซื้อเพราะว่ามีคนซื้อกันหลายพี่น้องเนาะอ่ะเอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากมืออื่นนำทั้งบ้านสมหวังงัวงามทั้งบ้านสมหวังชาแนลเนาะพี่น้องเนาะวันพรุ่งนี้พบกันในบรรยากาศคลิปสดเนาะพี่น้องเนาะเสาร์ๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตปิดการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้พี่น้องเนาะขอเกษตรกรเพียงคนควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดสินำกันสวัสดีครับ